迷わずに今夢中だらけの世界をその手で打ち放て。
Hello everybody สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมอ่า Resident Evil Revelation อ่าภาคหนึ่งใน part ที่สามนะฮะอ่าก็ขออภัยที่หายไปอีกวันหนึ่งนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นกรรมการประเมินคลิปวิดีโอ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยเออคลิปวิดีโอพวกอ่าสมาคม caster บน Youtube นะฮะอ่าก็เป็นการโฆษณาไปด้วยว่าเออผมอยู่กลุ่ม Facebook นะฮะ สมาคม caster บน Youtube นะอ่าก็ channel ก็ไม่ดังมากเท่าไหร่ ก็ประมาณตอนนี้ประมาณเกือบร้อยสามสิบคนละ ก็พอตัวก็ถือว่าขอบคุณมากสำหรับการ subscribe ทั้งหมดร้อยคนนะฮะอ่าดีไม่ดีไงเดี๋ยวจะเอาไปพัฒนาและปรับปรุงใหม่นะอ่าใครบอกว่าสไตล์การ cast ของผมจะรู้สึกดูแบบอืมคล้ายๆคุณเอกฮาร์ดล็อกเกอร์นิดนึง แต่ไม่ถึงว่าเอามาหมด แต่คือคนส่วนใหญ่ชอบสไตล์แบบนี้ไง เข้าใจป่ะคือมันสนุก อ่า ไม่เสียเวลาเข้าเกมเลย episode รู้สองมั้งรู้สึก อ่า ใช่แล้ว เย้เดี๋ยวตัดฉากก่อนนะฮะ
Previously on Resident Evil Revelations.
We lost contact with Chris and Jessica.
The signal was lost over the ocean.
Queen Zenobia.
Right here on this ship.
No signs of life, but I feel like something's here.
I think it's a gun. This is not good. Where are you, Chris? Chris! What is this?
Oh, great. Shit! It's a trap!
It's time you learned the truth, Miss Valentine.
อุ๊ยตัดอีกแล้วเหรอนี่แปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีเอ่อคริสตัลบอลแหละอ๋อถูก part แล้วนี่หว่า เออแหมเราก็เข้าใจผิดว่าผิด part อันนี้เป็น part ที่สามของ Resident Evil Revelation นะฮะ อ่า ก็หลังจากที่จิลโดนพวก เอ่อ พวกกลุ่มผู้นำเวสเตอร์ใช่ไหมอ่า ถ้าเทาให้รู้ ถูกลักพาตัวมาที่นี่ เฮ้ย
Where?
นี่มันที่ไหนเนี่ยแหมไม่รู้นะฮะ เสพสรรกันไปครับ สนุกดี อ่า จะบอกก่อนนะครับว่า เอ่อ จิล จะบอกว่าจิลพาร์เกอร์
Parker.
Where are you?
คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
I don't know.
ฉันก็ ไม่รู้อะแต่เป็นห้องห้องนึงอะที่อยู่บนเรือน่ะ
A room, I think. Somewhere on the ship.
บางอย่าง
Damn it.
เยี่ยมเลย
Took all my weapons.
หวังว่าคงหาอาวุธได้นะ
Can you reach H Q?
คุณจะติดต่อ เอช คิว ไหม ไม่อะ
Comms are out, it seems.
ผมคิดว่าติดต่อไม่ได้อะ
Regroup.
เดี๋ยวเราไปเจอกันแล้วกัน โอเคครับก็เออผมรู้สึกว่าผมเข้าใจผิดเรื่อง part นิดนึง อุ้ยมีไอ้นี่ด้วย โอเคเขียนก่อน ผมเข้าใจผิดเรื่อง part ก็คือเอ่อ part ของ Resident Evil นี่มันจะมีทั้งหมด กี่ part ผมไม่รู้นะ รู้สึกจะมีทั้งหมดหกเจ็ดแปด part อ่ะอ่านั่นแหละมีอ่างด้วย ดูเหมือนว่าเอ่อกระจกนี่แตกไปนะอ่าก็ไม่รู้สินะ ประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับว่าอ่าผมเอ่อผมอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวคุยกันเอ่อประชาสัมพันธ์ว่าผมอยู่กลุ่ม caster เอ่อ โอ เอส Casting แล้วนะฮะอ่าก็ขออภัยที่ไม่ได้บอกไว้ก่อนอ่าแล้วก็ผมสนับสนุนค่ายเอ่อร้านเกมชื่อร้าน เค ทู นะฮะอ่าบอกไว้รู้เลยอ่าผมไม่เอาค่าโฆษณาหรอก อยากให้เขาดังแล้วก็มีชื่อเสียงเขาด้วย ก็เกมนี้ได้จากคุณ เค ทู ด้วยแหละอ่าร้านคุณภาพ เค ทู นะ ไม่ได้แอบอ้างนะ แต่รู้สึกจะได้มาแหละอ่าก็สำหรับ Far Cry สี่ ก็ เอ้ย ไม่ใช่ สี่ สาม เออ สาม สาม เดี๋ยวผมจะลองทำหลังๆดูนะ หลังจากจบโปรเจกต์นี้ก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่า Far Cry สาม ยังไม่ work อะสำหรับผมอะรู้สึกว่าเอ่ออ่างล้างนะ อ่างน้ำเนี่ยสกปรกนะ มันมีอะไรซ่อนหรือเปล่า คุณต้องการเปิดไหม โอ้โห ระบายเป็นขี้เลย นึกถึงขี้ห้องน้ำแถวสาธารณะประเทศไทยเลยนะ อ่า เอาละเอาเป็นว่าผมจะไม่ตัด part ออกนะวิโอ้โห อ๋อ นี่ไง เยี่ยม Switch Driver โอ้คือผมเคยเล่นมาก่อนไงถึงรู้ นี่ โอเค ก็ โอ้ Hello everybody ไม่ต้องสอนรู้อ่า Hello everybody come on baby yeah oh yeah yeah wow oh yeah come on yeah come on yeah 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 come on come on bitch เอาอะไรฟาดหงได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีสักอย่างเลย เออ เดี๋ยวก่อน อ้า อ้า เออ นี่ต้องตีนพิทักษ์โลก come on come on come on มาเร็ว เร็วไอ้ตุ๊ดมึก เนี่ย มา มึงจะเอายังไง อ้าจะป่า โอ้โห ผมนี่ตูดบานเลย ไม่ใช่แล้ว เออ รีบแก้ รีบแก้ เร็วๆจิ้ว เร็วๆ อ่า นั่นแหละ เยี่ยม เร็วๆ เดี๋ยวมันเปิด เร็ว จิ้ว อ้า โอ้โห puzzle อะไรเนี่ย โอ้โห ผมนี่ ผมนี่กินแกลบเลยนะฮะ อ่า เร็วๆ เร็วๆ โอ้ โอ้ เออ เออ เอาเร็วๆ อุ้ย อุ้ย puzzle นี่ปวดหัวมากเลย เฮ้ย ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ โอเค ได้ไหม ไม่ได้อีก เยี่ยม โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายพี่ ผมว่าคงมีความสุขนะ ไปแล้วครับ เก็บก่อน <laughs> โอ้โห แม่งเมื่อกี้สุดยอดเลย เอาสุดยอดจิมจิมเอา เยี่ยมแม่งล็อก อ้าเดี๋ยว
I have my weapons.
ฉันไม่มีอาวุธอะฉันต้องการอาวุธ รู้ว่าอาวุธ แต่เดี๋ยว โอ้โห โอ้ อ้า อ้า มีปืนก่อนนะมึง เดี๋ยว ไปแล้ว
Jill, you can't fight without a weapon.
จิล เธออย่าต่อสู้นะ ถ้าเธอที่ไม่มี อาวุธ
Just do your best to dodge.
หนี หนีให้ดีที่สุด เออ หนีเป็นการทางออกที่ดีที่สุด อะไรนั่นแหละ อ่า โคมไฟสวยจัง อืม ประตูนี้อะไรเนี่ย เข้าไปก่อนแล้วกัน โห อ่างล้างหน้า ล้างหน้าได้ไหมเนี่ย เยี่ยม ขุมทรัพย์สุดขอบฟ้า อย่า ประตูนี้เปิดได้นี้ โอ้โห สวัสดีพี่ ทักทายกันอย่างนี้เลย โอ้โอ้โห ยาโอ้ลืมลืมปุ่มไหน ปุ่มไหน ไปแล้ว ปุ่มไหนวะ อ๋อ แท็บ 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 เออ โอ้แม่ง ไม่น่าเลย ได้อย่างเสียอย่างนะ เออ รู้เลย ไปแล้ว อู้ ขอบคุณนะฮะ ฝากรอยแผลไว้ด้วย เออ โอ้โห Jesus Christ นี่แทบช็อกเลย โอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้ว ปืนอยู่ไหนเนี่ย โอ้กระสุน ขอบคุณครับ ก็ยังให้เนอะนี่โอ้โอ้โอ้ติดติด นั่นแหละอ้าวมีอะไรกระสุน โอเค เต็ม อย่ามานะ อย่ามานะ เราจะหุยปืน ปืน ปืน ปืนบอ ปืนบอ ฉันต้องการลูกซองนะ แต่รู้สึกว่าจะหยิบไม่ได้ อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่เราเอา มันไม่ใช่ลูกซอง อ้าว เฮ้ย ไปตอนไหน อ้า โอ้โห ไปเลยพี่ โอ้โห แม่งคานมาต้อนรับอย่างดีเลย service ซะดีเชีย ขอบคุณครับ <laughs> ไปแล้ว โอ้โห เอาเป็นว่า เออผมจะไม่ตัด part เรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าเกมนี้รู้สึกว่ามันต้องดำเนินเนื้อเรื่องใช่ไหมเออ ถ้าตัดบางฉากบางอะไร มันจะไม่สนุก โอ้โห มาเอาอะไรเนี่ย โอ้โห แม่ง เออ เชิญครับ เออ ไม่ต้องสนใจครับ เห็นแค่กูเป็นก้อนหินข้างๆถนนแล้วกัน เออ ไปแล้ว Wow Amazing call the don't fail waging something <laughs> ร้องเพลงมั่วฮะ <laughs> เออไว้ห้องโถง สวยงามจริงจิม อู้ so good โอ้โห ข้างล่างเจียมจน แล้วให้กูไปเอาปืนที่ไหนเนี่ย อ่า เก็บ ว้าว เต็ม เยี่ยมเลย โอ้ยไก่ ฉันต้องการไก่ เอ้า มาตอนไหนเนี่ย
Jill, are you okay?
จิล โอเคนะ
I'm fine, but the ship's crawling with B O Ws.
ฉันรู้สึก ดีอ่ะเออฉันรู้สึกดี บนเรือหลังนี้มี
Okay,
บี โอ ดับเบิลยู ด้วยแหละ
we're going to need our weapons.
โอเค เรารีบหา เรารีบไปเอาอาวุธแล้วก็รีบหนีดี
I think I saw them on my way here, but I couldn't reach them.
กว่า อยู่ที่นี่นานๆแล้วมันไม่ค่อยดี
We should be okay as long as we work together.
โอเคนะ หวังว่าทำงานเราต้องยาวไปเรื่อยๆ ลองไปว่ายาว <laughs> อะไรที่ว่ายาว เออ เอ่อ อะไรที่ว่ายาวไส้กรอกเลยของมึง เออ
Wait,
ไม่รู้
there are more creatures this way.
เดี๋ยว ฉันรู้สึกว่าทางนี้ไม่ค่อยโอ เคนะ
I found these, though.
เอา
Think we can use it?
ให้ระเบิดมาเนี่ยนะ
Yeah, it just might do the trick.
อ่ะ โอเค ก็ยังดี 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 เออ ต้องการคีย์การ์ด ขอบคุณครับ โอ้ สวัสดีโอ้สวัสดีฮัลโหล ฮัลโหลไปทางนู้นเลย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลมีหนังสือเกียรติอ่าน <laughs> คนไทยอ่านหนังสือไม่เทินเจ็ดบรรทัดเออโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหอบอุ่นเหลือเกินอบอุ่นเหลือเกิน อืมอบอุ่นเหลือเกิน พักเกอร์มีปืนทำไมไม่ยิงวะ ไปแล้ว โอ้โหไปดีกว่า ไม่อันตรายแท้โอ้โหโอ้โหโอ้โหสวัสดีโอ้โหต้อนรับก็ยังดีเชียวไปอ่าไปทางนู้น เอ้าโอ้บึ้มบึ้มดิบึ้มเออบึ้มเลยไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> บายบีโอ้โหทางนี้ก็มีทางนี้ก็มีไปแล้วไปแล้วว้าว ไปทางนี้ก็ได้เออ โหอันตราย อันตรายจิ้มจิ้มอ่าโอเคทางนี้ เก็บโอ้โหเต็มมากขอบคุณครับอย่ามานะ
Jill, I found our weapons.
จิว
They're in here.
อาวุธเราอยู่ในเนี้ยมันเอาไปหมดเลย โอ้โหส้นตีนพิทักษ์ถีบเออเชื่อถีบ โอ้แม่งปืนสแกนเลยเต็มเลย เฮ้ยของคุณคืน ทำให้มีความรู้สึกนึกถึง Resident Evil ภาคผ่านๆมาเลย โอเคได้มาแล้วอาวุธอะไรก็ช่างแม่งเหอะเออเอาละมึงเสร็จกูละ <laughs> เสร็จเกอเสร็จเกอ
Got our equipment. Now what?
อะไรเนี่ยเออปืน
Now we contact H Q and tell them what the hell is going on.
อ๋อ ยังหยิบไม่ได้อ๋อโอเค
We should be able to do that from the bridge.
แล้วว่า ควรจะไปจากที่นี่นะเออเห็นการด้วยโอเคระเบิดกูไม่จำเป็นต้องใช้แล้วชิมิโอ้โหกำลังแคสกำลังแคสเลยเออเออโอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้วครับอย่าอย่ากดเครื่อง ฉันเลยฉันไม่รู้อะไร
This is the room I was stuck in.
มึงผ่านมาได้ยังไงเนี่ยอืม
By the way, what's the deal with that guy in the gas mask?
ช่วยยิงหน่อยดิ เออทำมาหากิน มั่ง
What's his game?
ไม่ใช่ยืนยืนรอ เออตายซะ สแกนเลย ตรวจหาขี้ตรวจหา <laughs> ตรวจหาอะไรช่างแม่ง เออไปทางนี้เย่ โอ้นี่มันห้องน้ำคุ้นๆนะเนี่ย หรือฉันคิดไปเอง ยังง่าย อ่า ไม่มีอะไปเถอะ อู้ หมดประโยชน์มากเลยบอกตรงนะห้องเนี้ย ปุ๊บเย่ โอ้จิลครับจิลวาเลนไทน์เออรู้สึกชอบเกม Resident Evil ก็อย่างเงี้ยแหละเออโอ้ประตูนี้แม่งเปิดให้ตอนไหน ไม่มีปืนอื่นให้เลยเหรอ มีปืนพกเนี่ยนะ เฮ้ยได้ละ อืมตรงนี้ขอตัดฉากก่อนนะฮะโอเคครับอ่าขออภัยนิดนึงนะฮะพอดีแบบเอ่อมีธุระคือมีป้ามาเรียก <laughs> ข้างล่างบ้านนะฮะก็เลยต้องลงไปทักทายนิดนึงเป็นพิธีนะฮะคุยนิดนึงโอเคก็ผมจะบอกก่อนว่าตอนที่ผมลงไปก่อนลงไป อ่าไปหาคุณป้าข้างล่างนะก็อัปเกรดปืนมาแล้วได้ damage บวกเท่าไหร่วะน่าจะสิบมั้งเออนั่นแหละ โอ้โหโหยหวนเชียเฮ้ยไม่ใช่ห้องนี้เออ อ่าโอเคได้ damage มาสิบนะฮะก็หวังว่าจะยิงแรงขึ้นกว่าเดิมประตูล็อกขอบคุณครับ ล็อกได้ถูกเวลามากเลย ล็อกถูกเวลามากเลยนะเนี่ย เออโอ้โหตกใจ เอาพี่กูยืนรอเชียรออย่างงี้ต้องจัดให้หน่อยอ่า หวังว่าคงจะอร่อยนะ โอ้โอ้โห โอ้โหยืนหล่อเชีย นึกว่าตัวเองเป็นเอ็กโซเหรอไม่ใช่เอ็กโซอะไอ้ลูฮานเอาลูฮานผิดวงถูกวงแล้วเออแม่งถึงว่าต้องมีต้องมี anti พวกสิ่งเอ็กโซแน่นอนเลย ใครดูแม่ง โดนลบคลิปอะจริงๆโหน้ำแกงน้ำแกงน้ำแกงไม่ผิดเกมแล้วเออ ว้าว อย่าดราม่านะฮะ <laughs> คนไทยทุกวันนี้ก็ดราม่ากันอยู่แล้วเออกินมาม่ากันอร่อยเชียว เออ แล้วทำไมอ่า นาฬิกามันอยู่ตรงนี้เนี่ยไปนี้ก็ได้อะ โอ้ โอ้ไปแล้วขอบคุณครับไปแล้วครับมียุ่งแล้วไปยุ่งโอ้โหมากันสามสี่ตัวเลย โอ้พักเกอร์อยู่ไหนเออพักเกอร์ยิงโอ้โหสวัสดีสวัสดีอ้าอ้าไปแล้วโอ้ โหตกมือเดียวกูลิ่งเลย นี่ยืนขึ้นเลย พักเกอร์ยืนชิวมากเลยออกมา โอ้โหถึงก็ต้องอยู่โดบยาเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โห เยี่ยมแม่งตื่นมาตอนไหนเนี่ยอ้าโอ้โหกลบได้ digital Handycam โลบ Full เอช ดี ด้วยภาพเนี่ยแบบคมชัดชุบปิ๊งเลย ใส่ปิ๊ง กระดิ่งเอาลูกหมด <laughs> หมดถูกเวลามากเออโอ้โหไหลเป็นน้ำเลย ขอน้ำแกงหน่อยนะ เยี่ยมโอเค พูดถึงห้องนี้แล้วแม่งแบบ อ่านะมันน่ากินจริง กระสุนปืนชักลูกเยี่ยโอ้โหกระสุนเยอะ ไอ้นี่ก็ล็อกอีกเออพ่อเป็นชาวล็อกเหรอล็อกประตูกันจัง เก็บให้หมดโอ้โหไม่ต้องละเต็ม รู้สึกจะขายโอ้โหกระสุนก็เต็มหมดเลยเออเมื่อกี้มันรู้สึกว่ามันต้องหากุญแจมาเปิดใช่ไหมนี่ด้วยอีกตัวเออ พอกันเลยเกมเนี้ยเออ เออทางนี้ โอเค เออมันได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะเนี่ยไม่รู้ว่าให้ทำอะไร เอาทำไม save อ้าวพี่แดกขี้เสร็จแล้วแดกขี้เสร็จแล้วโอ้โอ้โหพักเกอร์ พักเกอร์ พักเกอร์ พักเกอร์ไม่ช่วยวะโอ้โห ยืนหลอกกันเชียอือหืออ้า เดี๋ยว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  ยืนโอ้โห มาแบบนี้มาแบบนี้บอมาแบบนี้บอ เป็นจังซี่โอ้โหไปแล้วละลายในอุ้มปากโอ้โหละลายในอุ้มมือมาแล้วโอ้ไอ้ยาไอ้ยาโอ้โหเรียบเลย โอ้โหแม่งอุทานมาสัก <laughs> ก๊อปปี้มาให้ชัดเลยคำพูดเนี้ยโอเคโอเคต้องคิดเองแล้วต้องคิดเองละเออไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออ แม่งไม่มีสาระหาอะไรเลยกู อ่าได้มาแคปซูลอ่าอ่าน้ำ <laughs> หมอเสงเออแคปซูลหมอเสง เรื่องเรื่องผมไว้ใจได้อ่านั่นแหละ ใช่ป่ะเออ จะทำคลิปล้อเลียนเดี๋ยวแม่งก็โดนลิขสิทธิ์อีก โอเคไปดีก็โอ้โห โอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับ ปักเกอร์ ยิงหน่อย ยิงหน่อย ไม่ไม่ยิง เร็ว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 โอ้โห หลัง ผมนี่กลืนขึ้นเลย โอ้ย ยิงหน่อยดิ อ้า โอ้ ลูกหมด โอ้ พระเจ้า ไอ้ ไอ้ยา ไอ้ยอ ไอ้ยอ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย ไม่ยิงวะ โอ้โห ยืนหล่อยังเลย โอ้โห นี่กูเป็นที่เสียงตีนยังไงเนี่ย โอ้โห ไอ้ ไอ้เวน โอ้ โอ้ มาอะไรตั้งหนา แมงวันตอมหึงเลยกู ไม่ได้ขี้มาไงฮะหืม หรือกูไม่ได้อาบน้ำมาวะ แม่งตามกูเหมือนขี้เลย โอ้โห แม่งแคปซูลแม่งหมดไปแล้วอะ เออ สแกนตลอดอะเออ เอามาให้หมด อ่า ไปทางนี้ โอ้โห โคตรตื่นเต้นเลย ลูกซองอยากได้มากเลย ไม่รู้ทำไงได้ โอ้โห ให้หาลูกซอง จะไปหาจากไหน อันนี้ก็ได้อะ เก็บไว้ก่อน มีประโยชน์ ของดีมีประโยชน์ต้องเก็บเอาไว้ ของกากๆเก็บไว้ทิ้งไปซะ เออ พูดแม่งลิ้นพันเลย เหมือนไอ้ เหมือนไอ้ตัวเนี้ย เออ เออ นั่นแหละ ไอ้ตัวนั้นแหละ แม่งลิ้นพันชิบหายเลยพูด โอ้โห สวัสดี โอ้โห ซ้ายขวา ลุมล้อมไปเลย โอ้ ช่วยด้วย เอลมี เอลมี อ้า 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 ช่วยด้วย ไอ้ปักเกอร์ ช่วย โอ้โห แม่งล้อมหน้าล้อมหลังเลย ไม่ช่วยเลย ไม่ช่วยเลย เออ เฮ้ย แม่ไปหายมบาลแล้วมันดีจริงๆนะเนี่ย <laughs> โอ้เนาะ เป็นบอทที่มีประโยชน์มากเลยบอกตรงนะ ยิงได้ไหมเนี่ย โอ้โคตรไร้ประโยชน์เลย ยืนดูกูตายเนี่ยนะ อ่า ทางไหนแล้วเนี่ยลืมแล้ว เอ่อ โอ้โห แล้วทำไมมาจุด save ตรงเนี้ย ห้องอาหารหรูซะงั้น หรูเบย หรูจริงๆ เอ่อ ขออภัยนะฮะ เมื่อกี้ เอ่อ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ เออ ให้มันผ่านไปแล้วกัน ไปทางนี้ดีกว่า เออ โอ้ จำได้ว่าห้องนี้ป่าวะ เออ อ้าว สวัสดีพี่ ฉากเดิมๆ สวัสดี โอ้โห ตกใจมากเลยเมื่อกี้ ไปละ เออ ขอให้โชคดีโดนกัด <laughs> สมควร เออ ไม่อยากช่วยดีนัก เออ ตายซะ งี้ก็ดี เออ ไอ้นี่ลายเดิม ลายเดิม โอ้โห ลายเดิมบอ โอ้ อืม ยืนเหม่อ ยืน โอ้โห ยืนเป็น ยืนเป็นเทพบุตรเลย หลุดโลก หล่อเชียวเรา อืม โห ละลาย ละลายเป็น ละลายในฟูมปาก ขออีกหนึ่งก็ได้เม็ดนึงแล้วเนี่ย เออ โอ้โห นี่ยังมีคดีอยู่เลยเนี่ย <chuckles> ฮะ ยิงที่หัวก็ได้ ก็ทำไมไม่ช่วยกันทำมาหากินมั่งฮะ <chuckles> พักเกอร์ อืม อืม ละลายอีกแล้ว อืม ไปง่ายเหลือเกิน ผมยังไม่เข้าใจนะว่าผมเล่นระดับง่ายหรือยากกันแน่เนี่ย ทำไมมันตายง่ายจัง โอ้ ทางไหนบ้างเนี่ย ทางนี้บอ โอ้โห ไอตัวนี้ควรเก็บก่อนจะเป็นอย่างสูง อืม โอ้โห ไปแล้ว โอ้ โอ้โห เขาบอกว่าอะไรที่ไม่ควรหลีกเลี่ยงก็หลีกเลี่ยงได้นะ อ่า จริงๆอ่ะ <chuckles> ไปแล้ว โอ้โห ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ไหน อยู่นี่ ไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้ แม่งหนีเสือป่าจระเข้จริงๆเลย <laughs> ยาว โอ้โห โอ้ย ไอ้ข้างนอกก็ไม่พอ ยังจะเอาข้างในอีกตัว อืม อืม damage ช่วยอะไรได้มั้งเนี่ย อืม แม่ง ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไร ให้ดีขึ้นเลย พูดจากใจเลย จริงๆ เออ สวัสดี โอ้โห ยืนหล่อเชียว ไปแล้วครับ มีโอกาสจะเนรคุณอย่างสูงเลยคอยดู พวกมึงจำไว้ มันทางไหนเนี่ย เอา เออ ผมรู้สึกว่า เออ ผิดทางนี้ปะวะ ไปแล้ว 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 เออ ไปแล้ว <laughs> กระสุนก็หมด อะไรก็หมด เป็นอะไรที่รู้สึกดีจริงๆ เออ แล้วมันให้เราไปหาลูกซองไงวะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ปกติมันเก็บไม่ได้อ่ะ เออ ผิดทาง โอ้ จะถ่ายนานเพราะอย่างงี้แหละ จากใจเลย โอ้ หรือว่าเรามาผิดห้องวะ <laughs> เดินเป็นนี่เลย เดินเป็นแฟชั่นวีค โอ้ย ปวดหัวเลย โห มันก็ยัง โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว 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 ตัวไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยง เออ ละลายไปซะ แหม มันไม่ช่วยทำมาหากินกันเลยไงวะฮะ โอ้ ไอนิวนี้ก็ แหม มาเป็นวูล์ฟเวอรีนเชียว หล่อเกินนะพี่ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห ตัวนี้เขายืน ยืนหล่อเลย ยืนเป็นบอยแบนด์ โอ้โห ยิงว่าว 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 เร็วๆ ไป ละลายสักที เออ โอ้ สามนัด เป็นอะไรที่เจียมจนจริงๆ รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกตื่นเต้น ไอห้องนี้อีกแล้ว โอ้โหยังอยู่อีกตายยากแล้วเราอ่ะไปแล้ว พาร์เกอร์ยิงไปสามนัดไม่เอาอ่ะ ไปยิงประตูดีกว่าโอ้โหว้าวว้าวรับประทาน เออว้าวโอ้โหสวรรค์เย่ มันห้องอะไรเนี่ย ลิฟต์ลิฟต์เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวประตูนี้ทำไม สามสามศูนย์ ยังไม่ได้โอเคกุญแจต้องการกุญแจ เอ่อลิฟต์ก็ได้อะเออ call center สวัสดีค่ะ เราต้องรับเสียงรอสายจากคุณหมายเลขหนึ่งกดสองชอบได้อะไร โอ้เล่นอะไรวะเอาโอ้ยนึกว่ายืนยืนบ้าเลยรู้เออ ไปเอ่อติดตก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  อ่านี่กัน ลงลงเอออย่าขึ้น ถ้าขึ้นแล้วมัน ควบคุมไม่ได้ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย โอ้โหมีมีดก็ไม่บอก เอ่ออันนี้นี่นี่ อ่าอุ้ยประตูปลดล็อก ได้กระสุนมาสามนัด อย่า ทางไหนดี อ่าห้องนี้อ่ะแวะหน่อย ทำไมรู้สึกมีความรู้สึกมันคุ้นๆไงผิดห้องปะวะเอ๊ะหรือว่าเรามาผิดชั้นเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวอัปเกรดนี่ก่อนแล้วกันเออ อะไรของตู่วะเนี่ย อ่าโอ้โหไม่มี damage ก็บวกสิบแล้วทำไมสู้ไม่ได้วะข้องใจอยู่เนี่ย เอออุ้ย อืมแต่ต้องไปอีกชั้นหนึ่งว่ะเออ อ๋อจริงด้วย อ่า ลิฟต์เปิดหน่อย yeah ต้องการไปชั้นไหนฮะเออชั้นอ้าวพอกเกอร์ไปไหนวะ <laughs> พอกเกอร์ยังไม่ขึ้นลิฟต์เลยโอ้โอ้โอ้แหลกแหลกโอ้ขออภัยนะฮะเมื่อกี้มีเดี๋ยวตัดตรงนี้ออกก่อน อ่าเมื่อกี้ขออภัยเพราะว่าเออมันแหลกเออบอกจากใจเลยมันแหลกเออ แล้วพาร์เกอร์เขาไปไหนวะ <laughs> ไปไวแท้เออ นี่ห้องนี้ รู้สึกถึงพลังงานเลย คุณเร็วจิตสัมผัสได้โอ้จะมางี้นะโอ้โหก็พอตบดิน <laughs> มางี้อ่ะ เก็บแม่หมด เออ โอ้โหลูกซองยังไม่มีเลยนะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนี้เออ โอ้ เกียร์อะไร มันคือว่างเปล่ามันคือทางนี้อ้าวทางนี้เออ เปิดมาแม่งก็มีแต่อะไรเปล่าๆแล้วใครเขาเปิดใครเขาปิดให้เนี่ยขอบคุณ <laughs> พักเกอร์เร็วๆเอออย่าช้า อุ้ยห้องนี้
I'm at the bridge.
เอ๊ะนี่มันหัวเรือนี่หว่า เราให้ทำอะไรอ่ะ สำรวจบอก อ่า เออเดี๋ยว ขอให้ทำอะไรวะ อ่าเดี๋ยวสำรวจแป๊บนึงนะเออ เออชั้นนี้รู้สึกว่าฉันจะลงไปได้ไหม เอ๊ะคิดว่าฉันน่าจะลงไปได้นะ ตัวมันล็อก <laughs> โอเค คงเป็นตัวเลือกตัว ที่สำคัญที่สุดมั้งตอนนี้ เออเออเอาทางเออนั่นแหละนั่นแหละเออ ไปเลย ฉันได้เป็นกัปตันแล้ว รู้สึกระบบจะมีปัญหานะเออ
We can't change our course.
มันดาว
We're completely adrift.
ฉันว่ามันมีคนมายุ่งวุ่นวายกับระบบมากกว่านะ
This is recent. The perpetrator can't be far.
ฉันก็ว่างั้น แหละ มันเจ๊งแบบน่าดูเลย โอ้ cutscene อีกแล้ว โอ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห โอ้โห เรือที่เรามาแม่งไฟไหม้ อืม ระเบิดเป็นโกโก้คัน
Don't tell me that was the tugboat.
เวนเอ้ย ใครมาระเบิดเรือเราเนี่ย
We'll be stuck here.
ให้ตายเหอะ เราต้องรีบไปแล้ว เอา
Jill!
จิ๋ว ใครวะปริศนาคนที่สาม ยืนหล่อเชียว อื้อหือนี่ไง สวยไหมล่ะ ไฟฉาย นี่มันไฟฉายโดเรมอน เออ ไฟฉายย่อส่วน
Freeze! Drop the weapon!
หยุด วางอาวุธซะลงนะ
Yours, Parker.
นายจำฉันไม่ได้เหรอพาร์เกอร์
Who the hell are you?
มึงเป็นใครเนี่ย หล่อเชียว โอ้โห นัดหนึ่งก็ยัง ยัง ยังยิงนะ โอ้ย จบจนได้ จบ episode episode สองนะ Double Mystery อ่า ก็จบไปกันที่เรียบร้อยนะฮะ การตายก็อย่างที่เห็นนะฮะ ยอมรับว่าเล่นกาก เคเวลาก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาที สิบสาม แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ rank S เอาเป็นว่าก็ขอจบ part ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ part สี่ กับเกม Resident Evil Revelation นะ เอ่อ เออ part สี่ ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ ไปแล้ว มีปัญหาบ่อยเหลือเกิน <laughs> ช่วงนี้